อันนี้เป็นระบบคีย์การ์ดเข้าหอนะครับ ตัวนี้สามารถจำคีย์การ์ดได้ 1,000 ใบนะครับ การใช้งานก็ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเซตคีย์การ์ดว่าจะให้แตะคีย์การ์ดอย่างเดียวหรือว่ากดรหัสด้วยนะครับ แล้วก็สามารถตั้งเวลาหน่วงในการเปิดประตูได้นะครับ ตัวนี้จะมีรีเลย์อยู่ในตัวนะครับ รีเลย์ตัวนี้จะควบคุมการจ่ายไฟให้แม่เหล็กตัวนี้นะครับ เราจะมาลองใช้งานดูนะครับ อันนี้เป็นคีย์การ์ดที่ถูกบันทึกไว้แล้วนะครับ มันก็จะถูกเปิดได้นะครับ มันก็จะล็อกแล้วนะครับ เวลาหน่วงนี้สามารถตั้งได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสวิตช์เปิดประตูนะครับ นี่นะครับ นี้จะเป็นคีย์การ์ดที่ยังไม่ได้ถูกบันทึกนะครับ ถ้ามาแตะ นี้จะถูกบันทึกแล้วนะครับ นี่นะครับ หน่วงเวลาสามารถตั้งได้นะครับ ถึง 99 วินาทีนะครับ ขอบคุณครับ